สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดสอดสอดนะจ๊ะสำหรับเช้านี้นะครับ <laughs> มัจฉาลอง สำหรับเช้านี้นะครับก็ จะไป รับเจ๊ขวัญแล้วนะครับขวัญหลังจากที่ท้องแฝดนะครับแล้วก็ ตอนนี้ไข่หลุดไปหนึ่งใบนะครับก็แปลว่า ท้องเป็นปกติแล้วนะครับลูกหนึ่งตัวนะครับถามว่าไม่ดีหรือยังไงท้องแฝดนะครับดีครับแต่ทีนี้เนี่ย ในอัตราการรอดมันน้อยมากนะครับหนึ่งในหมื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเดียวดีกว่านะครับลูกสมบูรณ์กว่านะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะ เอาเทรลเลอร์ไปละนะครับเดี๋ยวขนเทรลเลอร์ไปเดี๋ยวต่อรถยนต์แล้วก็จะเดินทางกันแล้วนะครับสำหรับเช้านี้นะครับลุยไปรับเจ๊ขวัญกันที่ฟาร์มหมอปอนะครับ วันนี้เรามารับเจ๊ขวัญกลับบ้านแล้วนะครับ นี่ เย่ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึง Maesot กันแล้ว ตอนนี้นะครับก็ <laughs> แบกอาหารม้านะครับลงไปให้ม้าในคอกนะครับ นู่นนะครับ ก็ใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากนั่งดูโฆษณาด้วยจะได้เป็นค่าอาหารน้องม้านะครับ อาหารน้องม้าแพงไหมนะครับก็อยู่ที่ แต่ละเจ้านะครับว่าใครขายถูกขายแพงแล้วก็ใครนะครับไปเจอร้านส่ง หัวหัวเลยนะครับถ้าเจอหัวสายก็ถูกหน่อยนะครับแต่มันก็ หลักสี่ร้อยขึ้นทั้งนั้นแหละนะ ตั้งแต่สี่ร้อยขึ้นน่ะเกือบห้าร้อย หกร้อยก็มีนะครับบางคนขายนะครับก็แล้วแต่นะครับก็เจาะหาเสิร์ชหากันดีๆโอ้ยหนักสามสิบโลเอง แม่ ก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาคุยในเรื่องของ ม้าเลือดร้อนม้าเลือดเย็นนะครับถามว่าม้าเลือดร้อนเนี่ย นอกจากม้าแข่งกับอาราเบียนแล้วนะครับ มีสายอื่นอีกไหมที่มันเลือดร้อนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่ใครๆหลายคนคงคิดว่าเฮ้ยมันคงไม่มีแล้วแหละนะครับแต่ความจริงไม่ใช่มันมีนะครับก็คือพวก ม้าไทยนะครับเลือดร้อนก็มีนะครับขี้ตื่นขี้ตกใจอะไรเงี้ย แล้วก็ ดูยังไงก็คือพวกหน้าแหลมๆนะครับพวกหน้าแหลมๆขนสั้นๆอ่าพวกเนี้ยมันจะปาดเปรียวนะครับมันจะปาดเปรียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมีหมดเฮ้ยหนักเว้ย นี่นะครับถึงคอกแล้ว เดี๋ยวก่อนมุดมุ้งกัน เดี๋ยวต้องเอารถเข็นไป เอารถเข็นไปขนนะครับอีกเก้ากระสอบสั่งมา ซื้อมาสิบครับ นี่นะครับเจ๊ขวัญนะครับ เจ๊ขวัญอยู่บ้านแล้วเช้านี้นะครับ อ่า ดูมาฉายการผูกรอ สำหรับม้านะครับที่ หน้าแหลมนะครับหน้าแหลมเนี่ยมันจะเป็นม้าเลือดร้อนนะครับอ่า ถ้าหน้าทู่ๆนะครับ อันนั้นอาจจะเป็นขนยาวๆจะเป็นม้าเลือดอุ่นเลือดเย็นนะครับลักษณะการดูมันก็จะประมาณนั้นแล้วมันก็จะไม่ขี้ตื่นขี้ตกใจนะครับแต่ถ้าเป็นม้าหน้าลักษณะเนี้ยนะครับ และเป็นสายพันธุ์ ที บี นะครับเป็นม้าแข่งนะครับ thoroughbred นะครับม้าอาราเบียนเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยทั้งร้อยเลยก็คือโดยสายพันธุ์ตรงๆเนี่ยคนก็จะประเมินได้แล้วว่ามันเป็นยังไงมันเป็นยังไงนะครับมันก็จะขี้ตื่นตกใจนะครับเสียงผู้เสียงอะไรมันก็จะตื่นไปหมดเวลาคนฝึกไม่เป็นซื้อไปทำยังไง มีเรื่องนะครับอ่าถ้าไปขี่เทรลออกถนนเนี่ยถ้าใครติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ก็จะเห็นว่า เฮ้ยตอนที่ผมเอาออกไปขี่เทรลนะครับมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงนะครับได้ยินเสียงไก่มันก็ตื่นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการที่จะซื้อนะครับ ก็เลือกม้าดีๆนะครับเลือกสายพันธุ์ดีๆนะครับว่า อ่า เราเนี่ยชอบสายพันธุ์นี้จริงไหมนะครับ อันนี้เกลือแร่นะครับเมื่อกี้ผงขาวๆนั่นก็คือ แคลเซียมนะครับเราก็ให้แบบนี้นะครับ ฝาภายนอกอาจจะดูโสโครกเนื่องจากฝุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยเราต้องปิดให้ดีๆนะครับ อย่าไปเปิดอย่าไปอ้าไว้อันนี้มดไม่ขึ้นนะครับเพราะว่า มดไม่รู้จะเข้าไปทำไมมันมันเค็มนะครับเดี๋ยวมดจะโดนดองนะครับอ่าเราก็ละลายก่อนนะครับ พอละลายปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเขียวใบเตยนะครับ <laughs> แล้วเราก็จะใส่กะทิเข้าไปแล้วก็ปั่นปั่นปั่นกลายเป็นสังขยานะครับ <laughs> ดูดูสีนะครับมันก็จะเขียวอ่อนๆนะครับอ่าเกลือแร่นะครับ เกลือแร่มันมีหลายสีนะอ่าเหมือนที่เคยทำคลิปไว้นะครับเดี๋ยวก็จะต้องไปขนอาหารมามาอีก ทีนี้เนี่ยเจ้ามัจฉาเนี่ยผสมพ่อเป็นฟรีเชียนกันภูพ่อเป็นฟรีเชียนนะครับสิ่งหนึ่งที่ได้ก็คือมันจะมีความเป็นมิตรนะครับอ่าถามว่าทำไมถึงต้องพูดเรื่องของเลือดร้อนเลือดเย็นนะครับเลือดร้อนนะครับ ม้าไทยมันก็เป็นนะครับอ่ามันก็มีม้ามองโกลก็มีมองโกลส่วนแต่ต้องดูว่าแต่ละภาคพื้นที่มันคืออะไรแต่คราวนี้เราไม่ต้องไปคุยนอกบ้านหรอกเราคุยในประเทศไทยดีกว่าในบ้านเราดีกว่านะครับก็คืออย่างม้าไทยมันก็มีเลือดร้อนเลือดเย็นนะครับอ่าแล้วก็เลือดกลางๆนะครับก็คือพวก warm blood พวกเลือดกลางๆอะไรเงี้ยมันก็มีก็คือต้องดูลักษณะม้าว่ามันปราดเปรียวไหมมันไวต่อสิ่งเร้าไหมนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย หน้ามันจะแหลมนะครับขนจะไม่เยอะอย่างนี้นะครับไอ้ขนแบบนี้เนี่ย มันเป็นครึ่งๆไปแล้วนะครับเพราะว่าอันเนี้ยแม่เป็นม้าแข่งพ่อเป็นฟรีเชียนนะครับแต่ตัวเนี้ยพ่อเนี่ยเป็นสาย กีฬา นะครับอ่ามันก็จะมีความปราดเปรียวอยู่ในตัวนะครับอย่างก้านภูอ่ะจะดูเสื่องๆซึมๆนะแต่เวลาวิ่งก็ speed แบบเหมือนแม่เลยนะครับเร็วนะครับอ่าโครงสร้างยักษ์นะครับทีเนี้ยม้าเลือดร้อนต่างๆเนี่ยมันก็จะทรงค่อนข้างที่จะเปรียวๆหน่อยนะครับอันเนี้ยถามว่าทำไมถึงเอาผสมกับฟรีเชียนเพราะว่ามันมีความเป็นมิตรกับเด็กๆเพราะว่าบ้านผมเด็กเยอะนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเองผมชอบม้าขี้อ้อนนะครับแล้วถามว่า อ้อนแล้วเนี่ยใครเข้าใกล้ได้ไหมก็ได้นะครับก็ยังดีกว่าไอ้พวกเลือดร้อนร้อยร้อยนะครับหรือเลือดร้อน แบบว่า ดิบๆเพียวๆเลยนะครับก็คือผมเคยฝึกแล้วแล้วก็ทีนี้เนี่ยผมก็เคยเอาลงไว้หลายคลิปเนาะมันติดผมเกินไง มันติดพอฝึกแล้วมันติดผมเกินมันรักผมคนเดียวเหมือนบางแก้วอะนะครับถ้าแยกไปม้าเนี่ย ม้ามันคือยังไงมันก็เหมือนหมาครับโกลเด้นโกลเด้นเนี่ยใครไม่รู้แหละแต่สายพันธุ์เนี่ยเขาเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเขาขี้เล่น ใครไม่รู้ขโมยเข้าบ้านกูก็จะพาขโมยเข้าบ้านจริงไหมอ่าถ้าใครเลี้ยงหมาโกลเด้นนะครับก็จะรู้แต่ถ้าเป็นบางแก้วฮ่าฮ่าแค่เองส่งกลิ่นมาหรือเองเดินมาเนี่ยฉันได้ยินเสียงนะฉันก็แยกเขี้ยวใส่แกฉันก็เห่าแล้วฉันหวงแหนของฉันนะครับเจ้านายฉันแกห้ามแตะห้ามใกล้เหมือนม้าเหมือนกันนะครับม้าก็เป็นอย่างนี้นะครับอ่าที่ผมเลี้ยงมานะที่ผมเจอประสบการณ์ตรงเนี่ย อาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยเวลาผมเจอม้าเฮี้ยนๆแล้วเนี่ยผมเอาอยู่เพราะว่า หนึ่งนะครับผมไม่ได้ใช้กำลังในการที่จะเอาเขาลงนะครับแต่ผมใช้ใจในการที่สอนเขาก็คือ เล่นกันนะครับหอมกัน จับกันป้อนอาหารกันด้วยมือนะครับอ่าแย่กันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับอ่าคือมันคือความผูกพันอย่างบางแก้วเนี่ยมันรักนายเดียวถูกไหมม้าเหมือนกันยิ่งเฮี้ยนเท่าไหร่นะครับมันก็จะยิ่งรักนายเดียวเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมก็เลยพยายามไม่เอาพวกเลือดร้อนต่างๆนะครับเข้ามาหาผมก็คือ รู้ว่าเขารักนะครับแต่ต้องให้คนอื่นเข้าหาเขาได้นะครับผมก็เลยไม่จับเจ้าขวัญเนี่ยไปผสมกับอาราเบียนนะครับผมกลัวอันนี้อันนี้ยอมรับเลยผมกลัวนะครับผมกลัวจริงๆก็คือ ผมเคยฝึกม้ามาแล้วแล้วชนิดที่ว่ากัดเจ้าของตัวเองอะนะครับแต่อันนั้นน่ะต้องยอมรับว่าหนึ่งทางแม่เขาเนี่ยเป็นม้าพม่าที่สายสายแบบมั่วมากก็คือเป็นม้าพื้นนะครับม้าพม่าส่วนใหญ่จะเป็นม้าพื้นเนี่ย มัน มันก็เหมือนหมาพันทางอ่ะที่ผสมกันไปเรื่อยนะครับในฝูงอ่ะอ่าแล้วทีเนี้ยเราก็หาความแน่ชัดของแม่ไม่ได้นะครับแต่ถามว่าม้าพม่าดีๆนิ่งๆมีไหมอันนี้ผมไม่รู้นะผมตอบแบบตรงๆเลยไม่รู้เพราะว่าไม่เคยเจอแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะผสมกันไปเรื่อยแล้วถูกเลี้ยงด้วยการโดนตีโดนอะไรเงี้ยนะครับคือม้าไทยก็เป็นนะครับม้าไทยฝูงถ้าโดนเลี้ยงแบบนั้นมันก็จะมีความก้าวร้าวแล้วก็จะมีความมั่วในสายเลือดอย่างเงี้ยสมมุตินะเป็นเป็นม้าฝูงนะครับแต่อย่างพวกเนี้ยม้าใหญ่ๆพวกเนี้ยเขาก็จะมีสายพันธุ์เขาเด่นชัดนะครับแล้วก็เราสามารถเลือกได้ตัวนี้เป็นยังไงตัวนี้เป็นยังไงลักษณะนิสัยเซนส์เป็นยังไงส่วนใหญ่ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีดีกรีของเขาอยู่แล้วนะครับอ่า แล้วตัวไหนก็ช่างที่มีดีกรีมีลักษณะดีๆเนี่ยหรือโดนทับจนมีชื่อเสียงจ่ายลูกดีๆเขาก็จะบอกต่อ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 แล้วพ่อพันธุ์ตัวนี้ไม่โดนขายออกจากฟาร์มนะครับเขาก็จะทำเงินได้เพราะว่าทับหนึ่งครั้งหนึ่งก็ สองหมื่น สองหมื่นห้าพันแล้วนะครับอ่ายังไงเขาก็ได้เต็มๆไงสองตัวก็ห้าหมื่นละถูกไหมซื้อมอเตอร์ไซค์ได้คันหนึ่งละเรื่องอะไรเขาจะขายออกจากคอกอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเช็คประวัติได้ว่าเฮ้ยพ่อม้าตัวเนี้ยจ่ายสีได้ตรงตามลักษณะไหมนิสัยตรงตามพ่อไหมพ่อนิสัยเป็นยังไงนะครับอ่าอันนี้เราก็จะได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ม้าเลือดร้อนเลือดเย็นน่ะมันอยู่ที่เจ้าของแล้วว่าคุมได้หรือเปล่าถ้าเอาเลือดร้อนมานะครับเอาเลือดร้อนสมมุตินะสมมุติถ้าเอาเจ้าขวัญนะครับผสมกับม้าอาราเบียน ทีนี้เราลองมาลองของกันไหมอ่าเราลองของเตะปี๊บกันไหมปี๊บผมอยู่ไหน <laughs> เราลองเราลองดูนะ ผมจะเตะนะครับนี่นี่นี่ถัง ไม่ต้องอะไรเลย เห็นไหมดูอาการนะ เห็นไหมเห็นไหมเนื้อเต้นเลยเห็นไหม เนื้อเต้นเลยเห็นไหม อ่าเนื้อเต้นแบบนี้นะครับ ถ้าไม่เคยฝึกกันมาก่อนนะครับถ้าเป็นจริงๆเนี่ยอันนี้แต่มัจฉามัน acting นะมัจฉามัน acting แต่เนื้อเต้นเลยเห็นไหม ยืนนิ่งนะใช่ไหม สไตล์มัจฉาเนี่ยมันตื่นเต้นมันอยากเล่นเพราะมันรู้ว่าผมเล่นแต่ไอ้ขวัญเนี่ยมันนิ่งและดูสายตานะครับความหวาดระแวงนะดูสายตานะ แล้วถ้าวิ่งเตลิดเตลิดเลยนะม้าแข่งเนี่ยนะครับม้าเลือดร้อนเนี่ยมันคือลักษณะแบบนี้นะครับไอ้ที่มันนิ่งๆเนี่ยตัวแสบเลยแล้วตัวมันสั่นเลยไม่แกเห็นไหมอ่าเนี่ยถามว่าถ้าเอาไปผสมกับอาราเบียนอีก คุณคิดว่าผมจะได้ลูกม้าที่เฮี้ยนขนาดไหน <laughs> นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะฝึกให้เป็นแองโกอาหรับนะครับหรือไปจับไปผสมกับม้าเลือดร้อนกับร้อนเจอกันอาจจะเป็นคนละสายคือจากม้าแข่งไปผสมอาราเบียนนะครับจากอาราเบียนมาผสมม้าแข่งอย่างเงี้ยก็คือแล้วแต่นะครับแต่มันเลือดร้อนเหมือนกันขี้ตื่นเหมือนกันแล้วที่สำคัญเนี่ย พวกเนี้ยนะครับถ้าเกิดมาเป็นตัวผู้แล้วมันรักเจ้าของมันก็จะรักมากๆและทีเนี้ยใครก็จะแตะไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาฝึกก็ต้องเอาให้ลงจริงๆต้องมีความรู้จริงๆเหมือนกันนะครับในการที่จะครอบครองม้าเลือดร้อนนะครับต้องคุมให้อยู่นะครับต้องมีเวลาชิดใกล้นะครับแต่ถามว่าถ้าเป็นม้าเลือดเย็นล่ะเป็นยังไง ก็นี่ไงสาระแนแบบนี้ไงซาร่านี่ไงนะครับดูก้านพูนิ่งๆไปเลยนะครับก้านพูมัจฉาเนี่ยยัง alert เพราะว่าพ่อเป็นสายกีฬาแล้วนะเป็นฟรีเชียนที่ถูกพัฒนานะอันนี้คือสายพัฒนานะเป็นสายกีฬานะครับอ่าส่วนไอ้ภูอ่ะ ภู นั่งนิ่งยืนนิ่งไม่หือไม่เออในขณะที่พี่กำลัง alert alert ไอ้ภูมาอ่าเดี๋ยวจุ๊บหน่อยจุ๊บ อ่า <laughs> อะไรอ้อนเดี๋ยวเดียวให้อาหารนะแป๊บนึง เนี่ยก็จะเป็นม้าขี้อ้อนเป็นผู้ชายขี้อ้อนอะไรเงี้ยนะครับอันเนี้ยคือ พ่อก้านภูไอ้ฮาย่าเนี่ยมันเป็นสายเก่านะครับอ่า มันเป็นม้าทึกๆทึมๆใหญ่ๆนะครับไม่ได้ปาดเปรียวเหมือน พ่อของมัจฉานะครับอ่าส่วนพ่อมัจฉาคือใครไม่ต้องไปรู้มันแล้วล่ะนะครับเพราะป่านเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงนะครับแกเบี้ยวเนี่ยแล้วก็ อะไรยังไงผมไม่มีข้อมูลเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องถามผมนะผมไม่รู้อันนี้ครับไปสืบเสาะหาข้อมูลกันเอาเองแต่ถามว่าอย่างมัจฉาเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งมันคล่องตัวมันปราดเปรียวนะครับแต่ก้านภูเนี่ย เห็นนิ่งๆแบบนี้นะครับแต่เวลาอัด speed เนี่ยนะครับเท่าที่เท่าที่ทำคลิปลงให้ดูบ่อยๆในช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot เนี่ยคนที่เป็น เอฟ ซี หรือกดติดตามไว้เนี่ยจะเห็นว่าก้านภูวิ่งไม่มีหอบนะครับแก้อาการเรื่องหอบได้นะครับอ่าม้าไม่เหนื่อยแล้วก็ speed เร็วมากเนื่องจากว่าแม่เป็นม้าแข่งตีนปลายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีพลังแฝงในตัวนะครับอยากจะเร่ง speed เมื่อไหร่ก็เร่งได้นะครับสำหรับก้านภูอ่าแต่อาจจะแบบไม่ alert ไม่ตื่นเต้นขี้ตื่นตระหนกเหมือนมัจฉาแต่มัจฉาเนี่ยมันไม่ได้ตื่นอะไรหรอกมัน acting นะครับเพราะว่ามันรู้เยอะนะครับมัจฉาเนี่ยนะมาเนี่ย ทำผมดีๆก่อนสวยๆก่อนเร็ว ทะลึ่งน่าจะเล่นอย่างเดียว โตแล้วนะจะห้าขวบแล้ว เล่นเป็นเด็กไปได้ <laughs> เห็นไหม เดี๋ยวผมจะย้ายนะครับย้ายเจ้าขวัญนะครับเอามาไว้แทนก้านภูเพราะคอกนี้เป็นคอกแม่นะครับเนื่องจากว่าตัวเมียเนี่ยจะเอาไว้ฝั่งนี้หมดเลยนะครับแล้วตัวผู้จะแยกไว้นู่นนะครับเพราะว่ามันโตแล้วเดี๋ยวมันผลิตฮอร์โมนฮอร์โมนนะครับอยู่ใกล้กันมากก็ไม่ไหวแต่ที่เอามาไว้ตรงเนี้ยเนื่องจากว่าตอนนั้นเอาแม่ออกไปเนี่ยมัจฉามันเฮี้ยนนะครับ อ่ะก็ให้เห็นแล้วนะเดี๋ยว รออีกประมาณสิบเดือนนะครับเราก็จะได้เห็น เจ้าขวัญนะครับเบบีนะครับที่ผสมกับอันดาลูเชียนนะครับ อ่าดูว่ามันจะเป็นยังไงแต่เท่าที่ผมวิเคราะห์แล้วนะตอนนี้ท้องแล้วนะครับก็คือเท่าที่ผมวิเคราะห์เนี่ย เรื่องสีพ่อนะครับกับสีเจ้าขวัญเนี่ยมันไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับแต่หน้าลาดเนี่ยผมว่าได้เต็มๆนะครับหน้าลาดได้แน่ทีนี้ ตัวที่ผสมเนี่ยมันมีแข้งนะครับมันมีถุงเท้าอยู่สองข้างแต่ทีนี้ต้องลุ้นว่าเจ้าขวัญเนี่ยจะออกมากี่ข้างไอเบบีในท้องเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงอ่ะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เช้านี้นะครับหลายๆคนน่าจะได้ความรู้เกี่ยวกับม้าเลือดร้อนเลือดเย็นกันไปไม่มากก็น้อยนะครับบอกก่อนนะม้าไทยก็มีนะครับเลือดร้อนเลือดเย็นนะครับอ่าอยู่ที่ว่าลักษณะของเขาเป็นยังไงพ่อแม่เขาเป็นยังไงนะครับปาดเปรียวไหมถ้าไอตัวปาดเปรียวนั่นแหละนะครับก็คือเลือดร้อนนะครับ alert กับสิ่งเร้าอะไรเงี้ยนั่นคือเลือดร้อนนะครับแต่ถ้าจับไปผสมหลายๆชั้นอันนั้นก็จะกลายเป็นเลือดอุ่นเลือดเย็นนะครับถ้าทึบๆเลยขนจะเยอะนะครับอ่าเป็นม้าแบบเลือดเย็นเลยเนี่ยขนมันจะเยอะๆนะครับแล้วก็มันจะเสื่องๆซึมๆนะครับถามว่าทำไมผมถึงรู้ว่าม้าไทยมีเลือดร้อนนะครับเพราะผมเคยถ่ายหนังนะครับแล้ว ถ่ายหนังตอนนั้นเนี่ยอนัทลาพนิษฐ์อ่ะสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับขึ้นหลังม้าไทยอ่ะม้าไทยตัวหลังแค่เนี้ยนะครับเอาไม่อยู่นะแล้วก็เป็นม้าตอนนะครับแล้วก็ทำเป็นนิ่งๆนะครับอาการมันนิ่งๆเหมือนไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับแต่ขนมันจะเรียบเนียนไปหมดเลยนะครับอ่าขนแบบนี้เลยขนแบบนี้หน้าแหลมๆแบบนี้นะครับแล้วก็มันเป็นตัวผู้เนาะมันตอนแล้วมันก็ดูเหมือนนิ่งๆนะครับจะไม่มีอาการ alert เท่าไหร่นะครับดูเหมือนไม่มีพิษไม่มีภัยแต่ความจริงแล้วนะครับ อานัทขึ้นหลังม้าแล้วม้าวิ่งแบบอานัทเบรกไม่อยู่อ่ะต้องฉีดยาซึมอ่ะ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับที่เจอมากับตัวตรงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาไปซื้อนะครับต่อให้เป็นม้าไทยก็ดูลักษณะดีๆนะครับว่าอะไรเป็นยังไงแต่ถามว่ามันจูนง่ายกว่าม้าเลือดร้อยไหมนะครับม้าไทยมันอาจจะผสมกันข้าม step กันแต่ถามว่าถ้าเรารักเขาแล้วเราฝึกขี่บ่อยๆเรามีความรู้เราคุมได้เนี่ยเขาก็จะอยู่ในโอวาทเหมือนที่ผมบอกไปว่า ผมไปฝึกให้เขาแล้วเนี่ย ลูกม้าเนี่ยมันติดผมนะครับจนกัดเจ้าของตัวเองเนี่ยนะครับก็คือพูดง่ายๆที่กัดเนี่ยก็คือมันห่วงผมแล้วก็คือเหมือนบางแก้วอ่ะมันห่วงเจ้าของนะครับมันไม่ยอมให้คนอื่นเข้าใกล้นะครับอันนี้เรื่องจริงนะอันนี้อันตรายอย่างหนึ่งสำหรับม้าเลือดร้อนนะถ้าเราฝึกจนเป็นจริงๆเราฝึกใช้ความคุกคีจริงๆจนเขารักเรานะครับ อันนี้เขาจะห่วงเราแล้วคนอื่นจะแตะไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ในคอกในกรณีนะอีกกรณีนะแบ่งไว้นะในกรณีนั้นเนี่ยคอกนั้นน่ะไม่มีเด็กๆเข้าไปเล่นสักเท่าไหร่ไม่มีใครเข้าไปคุกคีผมคิดว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาอ่ะรักผมมากเนื่องจากว่า ไม่มีใครกล้ากับเขาเลยนะครับเขาแค่สแตอ่า acting นิดหน่อยฮึดฮัดฮึดฮัดไม่มีใครกล้าแตะละแล้วแต่ละคนก็ไม่มีความผูกพันด้วยแต่พอผมไปเนี่ยผมเอาอาหารให้กับมือผมไปคุยผมไปหยอกผมกล้าจับผมกล้าเล่น ผมกล้าทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำเนี่ยผมคิดว่าเหมือนผมไปซื้อใจเขาแล้วผมกลายเป็นจ่าฝูงอ่ะอ่าเพราะผมคุมม้าทั้งหมดเลยนะครับเพราะผมฝึกทั้งสามตัวสี่ตัวหมดเลยอ่าในคราวเดียวนะทีเดียวเลยแล้วก็ผมคุมทั้งหมดอ่ะก็คือ มันน่าจะส่วนนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเลี้ยงเลี้ยงสัตว์แล้วนะครับม้าเนี่ยมันกัดได้เตะได้เนี่ยนะครับก็ทำไว้ให้ดูนะในช่องนะว่าแก้อาการกัดยังไงแก้การเตะแก้การตื่นยังไงนะครับก็ทำไว้แล้วนะก็ลองดูใน playlist ของ อ่าขี่ม้าแอลแล้วกัน ก็คือสิ่งเหล่านี้นะครับเราจะต้องเข้าไปคุกคีนะครับเข้าไปสัมผัสเขาให้เขารักเราถ้าเราเลือกที่จะเลี้ยงเขาแล้วแสดงว่าเราต้องรักเขาก่อนละใช่ไหมเราก็ทำให้เขารักเราด้วยความใส่ใจให้เวลานะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรักเราแต่ในการที่จะรักกันจะต้องพาเด็กเข้าไปด้วยถ้าบ้านเรามีเด็กหรือนะครับในกรณีที่คุณต้องการที่จะเปิดให้คนมาขี่ม้าบ้านคุณเนี่ยนะครับคุณจะต้องมีคนมากกว่าหนึ่งคนนะครับที่เข้าไปสัมผัสได้เอาเขาเข้าไปสัมผัสเหมือนม้าบ้านผมเนี่ยผมเอาหลานมาจับหน้าม้าตอนนั้นผมยังไม่มีเมียนะ เอาหลานเอาหลานเนี่ยนะครับ เอาหลานเนี่ยมาจับหน้าม้าเอามาเล่นนะครับอ่าเอามาสัมผัสม้านะครับให้ม้ามันคุ้นชินกับเด็กนะครับจนเด็กเดินในคอกได้นะครับ มัจฉาตั้งแต่เล็กเกิดมาเอาเด็กๆเข้าไปเล่นด้วยไปจับไปเล่นนะซึ่งตอนนั้นมันเล็กมันก็เล่นด้วยกันแหละจนมันชินกับอ่า พี่ดัตนะครับอ่าเดี๋ยวเอาคลิปไปดูว่าอยู่กับดัตแล้วมันเล่นกันยังไงนะครับเวลาเห็นปุ๊บสติแตกนะมัจฉานะเวลาฝึกอยู่ถ้าเห็นปุ๊บ ฉันไม่เอาแล้วมันเหมือนเด็กอ่ะคือฉันเจอเพื่อนแล้วฉันจะเล่นกับเพื่อนอาการแบบนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราลองดูผมเอาคลิปให้ดูนะครับว่ามันจริงไหมทุกวันนี้เขาโตกันแล้วนะแต่เขาเจอกันเขาก็ยังเล่นกันหยอกกันเหมือนเด็กนั่นน่ะคือการที่เรานำเสนอนะครับเอาเด็กเอาคนของเราเข้าไปให้เขาเห็นถึงความ อ่อนโยนนะครับให้รู้ว่านี่คือเด็กนะ เป็นเพื่อนกันนะต้อง safe นะต้องดูแลนะนะครับมันฝึกกันได้บางคนอาจจะฟังผมแล้วเฮ้ยพี่โม้เกินจริงเปล่าผมมีคลิปให้ดูนะครับผมจะเอาคลิปอ่ะให้คุณดูว่าตั้งแต่เขาเล็กๆที่เขาเต้นด้วยกันนะครับจนวันนี้เขาโตแล้วเนี่ยเขายังมีอาการวิ่งเข้าหากันอยู่ไหม เรากำลังอยู่กับเพื่อนซีนะครับตอนเด็กๆเขาเต้นด้วยกันถ้าใครดูช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดนะครับก็จะเห็นว่าตอนมัจฉาเล็กๆอ่ะเต้นกับ พี่ดัตนะครับในคอกนะครับตอนนี้เขาโตกันแล้วดูมันยกหน้าใส่ ดูมันหยอกมันคิดถึงมันคิดถึง เนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับที่ว่า มันจำนะครับม้าเนี่ยมันจำแล้วก็มันเคยอยู่กับใครเนี่ยมันก็อยากจะเล่นแต่มัจฉาเนี่ยมันมีนิสัยที่จะชอบเล่นกับเด็กเพราะว่ามันโตมากับหลานผมนะครับตอนนั้นไอ้นี่ก็ยังหัวเกรียนอยู่เลยนะครับตัวเล็กๆนะครับตอนนี้ก็ดูตัวคนละเรื่องเลยคนละไซส์กันเลย ยองยอกมัจฉาดิ เนี่ยอันเนี้ย acting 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 โอเคนะครับฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดด้วยถ้าใครชอบความขี้โม้ของผมและฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะครับจะได้เป็นค่าอาหารน้องม้านะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาน้องม้าในท้องมาให้ดูนะครับอ่านะครับ <laughs> ก็รอเขาคลอดแล้วกันนะครับว่าสีออกมาจะเป็นยังไงโครงสร้างจะเป็นยังไงแต่โครงสร้างกับสีผมว่าผมไม่ค่อยข้องใจหรอกเพราะมันใหญ่เท่าๆกันนะครับมีอย่างเดียวผมจะปั้นให้มันเลยแม่มันแค่นั้นเองโอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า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 สำหรับคลิปนี้มาจากจอมป่วนแม่สอดเดี๋ยวอาหารให้ม้าก่อนไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ